สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน เนี่ย มาเจอหมูปิ้ง นี่แหละหมูปิ้งที่อยากกิน
ค่ะ
วันนั้นมาก็หมดครับ
<chuckles>
เมื่อวานมาก็เขาก็หมดเร็วไม่เจอ นี่มาที่สามมาที่มาหาได้กินแล้ว หมดไม้เท่าไหร่ครับ
ไม้ละ5 บาทค่ะ
ไม้ละ5 บาททุกคน นี่ เอา20 ไม้
20ไม้นะคะ แป๊บนึงนะคะ
เอาถุงละ10 ไม้นะครับ
ละ10ไม้ข้าวเหนียวไหมคะข้าวเหนียวห่อละ5 บาทค่ะ
เอาข้าวเหนียว พอเขาจะมากินกัน เอาข้าวเหนียวก่อน2 ห่อ นี่ แล้วข้าวเหนียว4 ห่อดีกว่า
ข้าวเหนียว4ห่อนะคะ
นี่ แค่นี้คือมีแค่นี้ก็หมดแล้วเหรอหรือมีอีกครับ
ใช่หมดแล้วค่ะ
หมดแล้ว
หมดแล้ว
<laughs> นี่ผู้ช่วยคนย่างกัน3 คนเลยเหรอครับเนี่ย
สาวน้อยมาช่วยย่าง
สาวน้อย <laughs> ขายทุกวันไหมครับ
หยุดทุกวันเสาร์ค่ะ
ทุกวันเสาร์แต่ต้องมาไวๆนะทุกคนขายตั้งแต่6 โมงเช้าแต่ว่าบางที9 โมงก็หมดแล้ว
9 โมงหมดแล้วค่ะ
แล้วแต่วันนะ มีเบอร์ไหมครับ
เบอร์โทรเหรอคะ
ครับ
085ค่ะ 4422085
นี่โอเคโทรมาถามก่อน
ค่ะ
อันนี้คือมีคนจองยังหรือยัง
อันนี้ยังค่ะ
2 4 6 8 10 2 4 6 18 ไม้ 20นู้น นี่
20ไม้ค่ะ
ไอ้ขอ
ด้วย
มาขอกินนะครับนี
อ๋อระวังร้อนนะคะ
่ นี่ทุกคน หมูปิ้งนี่ก็จะหมดแล้วนะ นี่หมักเองใช่ไหมครับ
หมักเองค่ะ
นี่ต้องหมักเองหมูปิ้ง
หั่นเองหมักเองค่ะ
สภาพตัวเพิ่งตื่น อร่อย อร่อยมาก
รสชาติได้ไหมคะ <chuckles>
โอ้โหดูเขาทำมาตั้งหลายกล่องทุกคนดูดิหมดแล้ว อร่อยครับ
ขอบคุณมากค่ะ
อร่อย
เดี๋ยวมาอุดหนุนใหม่อีกนะ
มาครับมาตื่นเช้า
เดี๋ยวต้องรอนะคะ <laughs> พอสั่งไป20ไม้ เดี๋ยวไปไหนก่อนไหมเดี๋ยวมาเอามา <laughs> ขอโทษทีค่ะ
ยำย่างแบบเตางี้เลย นี่ทุกคน
นะ
มากินของอร่อยต้องรอครับ
<laughs> จังหวะค่ะบางทีก็ได้เลยบางทีก็รอนาน
รู้ ฝีก็รู้ว่าอร่อยทุกคน ก็เลยมา นะทุกคนตะมุตะมิน่ารัก อนาคตต้องได้เพิ่มเตาไหมครับเนี่ย
เพิ่มเตาเกลจะไม่ทันเนี่ยค่ะ เกรงว่าจะไม่ทันจะไหม้ซะก่อน
<laughs> มีสาวน้อยมาช่วยด้วยไม่ไหม้หรอก
สาวน้อยค่ะ
นี่ตัดไปเรื่อยๆครับ ถ้าเกิดมีคนมาซื้อก็ขายไปก่อนเลยนะของตูนเอา20ไม้สุดท้ายนี่แหละเดี๋ยวมาเอาไปตลาดก่อน
ค่ะ ตลาดสุทธาวาสเนี่ยเหรอคะ
ไม่ครับอ๋อวันนี้มีตลาดนัดเหรอ
ใช่ตลาดนัดค่ะตลาดนัดสุทธาวาสใช่
มีตลาดนัดด้วย โอเคนับไว้นะให้ตูน20ไม้อ่ะ
ได้ค่ะ
ถ้าเกิดว่ามีใครมาซื้อก็เอาขายไปก่อนเดี๋ยวไปตลาดก่อน
ค่ะ <laughs> ขอบคุณมากค่ะเดี๋ยว
เท่าไหร่ครับจ่ายตังค์ไว้ก่อน
20 ไม้หนึ่งข้าวเหนียวกี่ห่อคะ
ข้าวเหนียว4ห่อ
ข้าวเหนียว4 ห่อ120 บาทค่ะ
โอเค
นะคะส้มตำที่ไหนนะ
อันนี้ก็คือสิ่งไม่ไหม้เขาก็จะสับตัดออกนะครับนี่ ได้กลับบ้านนอน
อยู่บ้านนอน
ปกติเอามาวันละกี่ไม้ครับ
ไม้ไม่ได้นับอะค่ะประมาณ
เอามาไปเต็ม6 กล่องเนี้ย7กล่องเนี้ย
7 โล ใช่ 7 กล่องได้ค่ะกล่อง7 กล่อง
ขายแค่นี้แหละพอ
ไม่ได้นับไม้นะ ใช่ค่ะขายช่วงเช้า
ขายแค่หมดเนาะ หมูปิ้งตอนเช้าทุกคนหากินยากนะหมูปิ้ง อร่อยอร่อยอย่างเงี้ยแล้วก็มันมีน้ำอย่างเงี้ยเนี่ยน้ำเงี้ยอร่อย
<laughs> น้ำเทออกบ้างแล้ว
เทใส่ไปเทถุงด้วยนะ ของอร่อยเลยครับนี่ลุงกินไปแล้ว2ไม้นะ
ได้ได้ได้ค่ะ ค่ะ
อย่าลืม
ได้เลย
พริก ร้อน อร่อยมาก หอมหอม อร่อย